ท้าก่อนมา ยายถอดรองเท้าก่อนถึงห้องได้ไหม ได้เวลานอนแล้วได้เวลานอนแล้ว เอ้า กำลังแขนบ่มีเพิ่นฉีดยามา
ว่า
เออฉีดวัคซีนมา ไปไปขึ้นไป กำลังแขนบ่มีเพิ่นฉีดยามา
ว่า
เออฉีดวัคซีนมา ไปไปขึ้นไป ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อนครับมามาคุณน่ะของเหรียญเพิ่น ก็คือของอ้ายแต่ของอ้ายจังหลายอันนี้ยัง จิบจิบร้องเพลงไปด้วย อ่ะไป ไปไป ฮะ เอามองอะไร ไปขึ้น ขึ้นก่อนครับหรือว่าให้ยายอุ้มยายอุ้มไหม ประตูให้ยายด้วย เปิดเป็นหรือเปล่าถึงห้องแล้วอ้าว ถึงห้องและจ้าขึ้นบันไดเองเก่งบ่ มาถอดรองเท้าก่อนครับห้องก็หกเถอะเด้ มา แต่เจ้ามา รีโนเวทห้องเหม็นเหม็นสีไป ตา ไปเร็วๆไป เอาขึ้นเอาย่ายหลาน เอา ไม่อยากให้เฮาอุ้มนะอยากขึ้นเองอ่ะจับทางนี้เอาโอ้ยเหม็นสีเอาไม่อุ้ม จีจ้าจีจ้าเบาๆเบาๆ ไปช้าๆไม่ยอมให้อุ้มเอาไปสิฮอดละอีกสุดท้ายละ เก่งจริงๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม น้องมาเวลค่ะ เอาไม่อุ้ม จีจ้าจีจ้าเบาๆเบาๆไปช้าๆไม่ยอมให้อุ้มเอาไปสิฮอดละอีกสุดท้ายละเท้าก่อนมา จะถอดรองเท้าก่อนถึงห้องได้ไหม ได้เวลานอนแล้วได้เวลานอนแล้วเอา ถอดรองเท้าก็มาเกาะยายติ หายปวดแขนแล้ววันเนี้ย เพราะว่า เมื่อวานนี้ปวดทั้งวันเลย ถึงห้องพอดีเลย ถึงห้องแล้ว อ่ะเปิดโอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งว้ายเก่งจังเลย เก่งจริงๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม น้องมาเวลค่ะ แต่เจ้าไหม รีโนเวทห้องเหม็นเหม็นสีไป ตา ไปเร็วๆไป เอาขึ้น มาถอดรองเท้าก่อนครับห้องก็หกเถอะเด้ มา ให้กำลังใจน้องหน่อยนะคะทุกคนเอาย่ายหลาน อ่ะ ไม่อยากให้เฮาอุ้มนะอยากขึ้นเองอ่ะ จับทางนี้เอาโอ้ยเหม็นสี แต่เจ้าไหม รีโนเวทห้องเหม็นเหม็นสีไป ตา ไปเร็วๆไป เอาขึ้น กำลังแขนบ่มีเพิ่นฉีดยามา
ว่า
ฉีดวัคซีนมา ไปขึ้นไป เอารีบเรารีบเข้าห้องลูกอันหนึ่ง สอง ขึ้นเองนะคะ ถอดรองเท้าก็มาเกาะย่ายติ หายปวดแขนแล้ววันเนี้ย เพราะว่า เมื่อวานนี้ปวดทั้งวันขึ้นบันไดโอ้เขาเจ้าทาสีอีกแล้ว ขึ้นได้ไหม ไหวไหม เดี๋ยวเบิ่ง ฮะ เอามองอะไร ไปขึ้น ขึ้นก่อนครับหรือว่าให้ยายอุ้มยายอุ้มไหม เอาไม่อุ้ม จีจ้ะจีจ้ะเบาๆเบาๆ ไปช้าๆไม่ยอมให้อุ้มเอาไปสิฮอดละอีกสุดท้ายละ แต่เจ้าไหม รีโนเวทห้องเหม็นเหม็นสีไป ตา ไปเร็วๆไป เอาขึ้นถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อนครับมาคุณเอาของเหรียญเพิ่น ก็คือของอ้ายหรอของอ้ายจังหลายอันนี้ยัง จิบจิบเอาย่ายหลาน อ่ะ ไม่อยากให้เฮาอุ้มนะอยากขึ้นเองอ่ะ จับทางนี้เอาโอ้ยเหม็นสี แต่เจ้าไหม รีโนเวทห้องเหม็นเหม็นสีไป ตา ไปเร็วๆไป เอาขึ้นเอาไม่อุ้ม จีจ้ะจีจ้ะเบาๆเบาๆ ไปช้าๆไม่ยอมให้อุ้มเอาไปสิฮอดละอีกสุดท้ายละเอ้ย ถึงห้องพอดีเลย ถึงห้องแล้ว เปิด โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งว้ายเก่งจังเลยขึ้นบันไดโอ้พระเจ้าทาสีอีกแล้ว ขึ้นได้ไหม ไหวไหม เดี๋ยวเบิ้งเอาหันหน้าไปหันหน้าไปหันหน้าไป เนี่ยมาทางนี้มาทางนี้ อ้าวคือขึ้นจังสี่เนาะบัดนี้ <laughs> เอาร้องเพลงไปด้วย ร้องเพลงไปด้วย อ่ะไป ไปไป จิ๊บจิ๊บของน้อง อ่ะถอดรองเท้าขึ้นบันไดโอ้เขาเจ้าทาสีอีกแล้ว อ่ะขึ้นได้ไหม ไหวไหม เดี๋ยวเบิ้ง มาถอดรองเท้าก่อนครับห้องก็หกเถอะเด้ มา ให้กำลังใจน้องหน่อยนะคะทุกคน
ฮะ
ให้ยายจับไหม
ฮะ
ให้ยายจับไหม โอ้ โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งว้ายเก่งจังเลยประตูให้ยายด้วย เปิดเป็นหรือเปล่าถึงห้องแล้วอ้าว ถึงห้องและจ้าขึ้นบันไดเองเก่งบ่ ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อนครับมามาคุณเอาของเล่นเพิ่น ก็คือของอ้ายหรอของอ้ายจังหลายอันนี้ยัง จิบจิบเอง อันไปฉีดวัคซีนมาเพิ่นเลยใส่กำลังแขนบ่ค่อยได้ปานใด ให้ยายจับไหมโอ้ โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งว้ายเก่งจังเลย
ฮะ
ให้ยายจับไหม
ฮะ
ให้ยายจับไหม เอาไม่อุ้ม จีจ้ะจีจ้ะเบาๆเบาๆ ไปช้าๆบ่ยอมให้อุ้มเอาไปสิฮอดละอีกสุดท้ายละ เพิ่นว่ามาเร็วเพิ่นจะขึ้นบันไดเองเด้อพี่น้องเอาไปจะขึ้นเองหรือให้ยายจับ ให้ยายจับหรือจะขึ้นเอง มาถอดรองเท้าก่อนครับห้องก็หกเถอะเด้ มาเพิ่นว่ามาเร็วเพิ่นจะขึ้นบันไดเองเด้อพี่น้องเอาไปจะขึ้นเองหรือให้ยายจับ ให้ยายจับหรือจะขึ้นเอง มาถอดรองเท้าก่อนครับห้องก็หกเถอะเด้ มาเอายายหลาน อ่ะ ไม่อยากให้เฮาอุ้มนะอยากขึ้นเองอ่ะ จับทางนี้เอาโอ้ยเหม็นสีขึ้นบันไดโอ้เขาเจ้าทาสีอีกแล้ว อ่ะขึ้นได้ไหม ไหวไหม เดี๋ยวเบิ้ง นี่
ฮะ
ให้ยายจับไหม
ฮะ
ให้ยายจับไหม เพิ่นว่ามาเร็วเพิ่นจะขึ้นบันไดเองเด้อพี่น้องเอาไปจะขึ้นเองหรือให้ยายจับ ให้ยายจับหรือจะขึ้นเอง เพิ่นว่ามาเร็วเพิ่นจะขึ้นบันไดเองเด้อพี่น้องเอาไปจะขึ้นเองหรือให้ยายจับ ให้ยายจับหรือจะขึ้นเอง ให้กำลังใจน้องหน่อยนะคะทุกคน จิ๊บจิ๊บของน้อง เอาถอดรองเท้าเอาไป ไปไป จับหรือเปล่า หรือว่าจะขึ้นเอง จับแขนนี้เหรอ อ่ะ เอาอย่าเอาข้างหลังขึ้นได้ไง ประตูให้ยายด้วย เปิดเป็นหรือเปล่าถึงห้องแล้ว อ้าว ถึงห้องและจ้า ขึ้นบันไดเองเก่งบ่ เท้าก่อนมะ ยายถอดรองเท้าก่อนถึงห้องได้มะ ได้เวลานอนแล้ว ได้เวลานอนแล้ว เอ้า ขึ้นบันได โอ้ เขาเจ้าทาสีอีกแล้ว เอาขึ้นได้ไหม ไหวไหม